เดี๋ยวมาดูการวาดปากเสร็จด้านตรงกันบ้างด้านตรงเวลาอาจารย์วาดก็จริงๆวาดได้เลยอย่างนี้เลยนะก็ใส่แบบนี้เข้ามาแล้วก็เติมกล้ามเนื้อเข้าไปอย่างนี้ เนี่ยเติมกล้ามเนื้อให้มีกล้ามเนื้อตรงนี้แล้วก็ปากข้างล่างตรงนี้แล้วก็ปากข้างบนเนี่ยเราก็จะได้เป็นรูปปากด้านหน้านะครับส่วนมาดูปากด้าน 45 องศากันบ้าง 45 องศาจะเขียนอย่างนี้นะฮะจะเขียนเส้นด้านข้างก่อนแล้วตามด้วยเส้นนี้ก่อนแล้วก็มาด้านนี้ให้ฝึกเขียนแบบนี้ก่อนนะครับ 45 องศาให้ฝึกเขียนเส้นแบบนี้แล้วตามด้วยเส้นตรงนี้นะครับน้อยๆไม่เยอะอ่ะเส้นนี้นะเส้นนี้สั้นๆไม่ต้องยาวมากแล้วตามด้วยวงเล็บนิดนึงนะครับต่อไปตรงนี้ก็เติมแบบนี้เข้าไป แบบนี้เวลาเติมตรงนี้จะสูงกว่าตรงนี้จะต่ำกว่าให้สังเกตนะการเติมนะการเติมไอ้ช่วงปากบนตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้ต่ำกว่าตรงนี้สูงกว่าแล้วก็ปากข้างล่างให้เติมเส้นนี้เข้าไป อย่างนี้ให้เติมเส้นฝั่งนี้เข้าไปอย่างนี้แล้วเติมตรงนี้เข้าไปเราก็จะได้ปาก 45 องศานะครับลำดับต่อไป ไปดูปากที่เป็นด้านข้างกันเลยด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับตรงนี้เป็นกล้ามเนื้อเห็นไหมกล้ามเนื้อของปากเหมือนกันเวลาวาดเห็นไหมครับกล้ามเนื้อตรงนี้เป็นยังไง เห็นไหมฮะวิธีวาดก็จะเป็นกล้ามเนื้อเหมือนเดิมแล้วตรงนี้ลงมาอย่างนี้เห็นไหมฮะวิธีวาดปากเพราะนั้นแล้วตรงนี้มีไหมตรงนี้ก็มีแต่ขึ้นนิดนึงตรงนี้ให้มันเด้งขึ้นนิดนึงลายตรงนี้ให้เด้งขึ้นนิดนึงอย่างนี้ มีอยู่แค่นี้เองเขียนปากทีนี้พออาจารย์ได้แบบนี้ปุ๊บอาจารย์จะเน้นเส้นให้เข้มขึ้นเน้นตรงไหนบ้างก็ปรับสีให้เข้มขึ้นเน้นตรงมุมปาก ตรงนี้ ดูนะเน้นตรงนี้ก่อนเลยอันดับแรก brush อันนี้ค่อนข้างแบบลื่นหน่อยอันนี้แล้วก็เน้นตรงนี้เนี่ยเน้นมุมปากริมฝีปากแล้วก็เน้นลายตรงกลางนิดนึงอย่างนี้อันนี้เป็น step by step เลยนะอย่างนี้เน้นแบบนี้ให้เน้นแบบนี้ก่อนให้ได้ feeling แบบนี้ก่อน เพราะฉะนั้นวิธีการต่อไปเริ่มลงสีได้ อาจารย์จะแยก layer นะครับแยก layer มาทั้งหมดเลยแล้วจะสลับ layer มานะเพราะว่าจะให้เห็นลายเส้นด้วย ทีนี้ไอ้ปากสามแบบนี้อาจารย์จะลงสีสมมติว่าคนนี้ปากสีออกชมพูก็ออกแดงแล้วก็เอาแดงอ่อนๆก่อนเอาแดงอ่อนๆแล้วก็ระบายเลย ระบายเป็นวงรีก็ได้อย่างนี้ระบายเป็นวงรีอย่างนี้ ให้ระบายเป็นวงรีนะแบบนี้ให้มันแบบรอบปากเลยอย่างนี้เลย เดี๋ยวอาจารย์สอนใช้เทคนิคให้อันนี้ก็เหมือนกันระบายวงรีวงกลมก็ได้นี่วงกลมหน่อยแล้วก็มีวงรีนิดหน่อยระบายให้ทั่วปาก ดูนะวิธีนี้ง่ายที่สุดในโลก อันนี้ก็ระบายแบบนี้ไปแล้วเดี๋ยวเราก็ใช้ยางลบเอา พอเราได้แบบนี้ปุ๊บขั้นตอนต่อไปอาจารย์จะสอนใช้ยางลบในการตัด ถ้าคนไหนวาดบนกระดาษก็ใช้ยางลบลบได้เหมือนกันเนี่ยก็ยางลบมาลบตรงนี้ออก เห็นไหมเอายางลบมาลบตรงนี้ออกเพื่อสร้างอะไรครับริมฝีปากนั่นเองเห็นไหมเห็นไหมครับ การที่เราระบายสีออกข้างนอกเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะรู้จักการ cutting เห็นไหมการ cutting ของงานเห็นไหมการที่แบบว่านี่อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เห็นไหมตรงกลางเป็นยังไงอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะนี่คือ step ที่2ใช้ยางลบจำไปเลย นะแล้วตรงนี้เอายางลบมาช่วย อย่างนี้ นิดเดียวพอตวัดนิดนึงเอายางลบมาช่วยนะครับเอายางลบมาช่วย อย่างเงี้ยริมฝีปากก็ขึ้นอย่างนี้เห็นไหมตรงนี้เหมือนเดิมปึ้งเข้าไปข้างนี้ก็โค้งเห็นไหม หนูจะเห็นว่ามันลายมันจะมีเห็นไหมมันจะเห็นขอบของมันซึ่งส่วนที่เป็นขอบพวกนี้ มันคือหลักสำคัญในการทำงานเห็นไหมเหมือนอย่างเงี้ยอาจารย์จะวาดอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์จะเน้นตรงนี้เป็นหลักนะเน้นปุ๊บตัดปุ๊บเห็นไหมมันจะเห็นเป็นขอบขึ้นมาข้างล่างตัดยังไงตัดอย่างนี้มาปุ๊บอย่างนี้เห็นไหมมันจะเห็นเลยแล้วตรงนี้เราเอายางลบมาลบคนที่เขียนบนกระดาษก็ใช้วิธีนี้ได้เหมือนกันนะครับนี่ก็เป็น step ที่3ก็ปรับเฉดสีให้เข้มขึ้น โดยการเราจะปรับมาตรงนี้ก็ได้หรือจะปรับมาแบบนี้ก็ได้แล้วแต่เราจะปรับแบบนี้ก็ได้นะถ้าปรับแบบนี้ปากมันจะดูเป็นคลาสสิกนิดนึงแต่ถ้าปรับแบบนี้มันจะดูแบบแรงๆนิดนึงแล้วแต่เลือกอาจารย์ทำให้ดู2แบบถ้าอาจารย์ปรับลงมาดิ่งๆแบบนี้ดูนะครับแต่เวลาปรับอย่าปรับมาเยอะให้ปรับมาแค่นิดนึงอย่างนี้แล้วมาดูนะวิธีการต่อไปมาลากตรงนี้ดูดิ เห็นไหมให้ลากส่วนตรงกลางลากเป็นตาม curve ของเขาตรงนี้เหมือนกันลากเป็นตาม curve ของเขาแบบนี้ อ่ะให้ดูง่ายๆเลยเนี่ยแบบสอนแบบง่ายมากเนี่ยตาม curve ตาม curve เลยเนี่ย curve ไปยังไงเราก็วาดอย่างนั้นอย่างเงี้ยสังเกตนะว่ามันจะมีเงาบนล่างเห็นไหมอาจารย์เขียนให้ชัดเจนขึ้น มันจะมีเงาบนล่าง พอมันมีเงาบนล่างปุ๊บ ทุกอย่างจบแล้วเพราะมันจะง่ายขึ้นแล้วทีนี้ พอเราไปทำความเข้าใจเรื่องของอะไรเรื่องของน้ำหนักแสงเข้าถ้าสมมติแสงเข้าฝั่งนี้เราก็มาเติมน้ำหนักฝั่งนี้นั่นเอง เติมน้ำหนักฝั่งนี้มาแค่ครึ่งหนึ่ง เห็นไหมครับข้างนี้เหมือนกันก็เติมมาแค่ครึ่งหนึ่งเห็นไหมครับข้างนี้ก็เติมไหมไม่ต้องเราอาจจะเติมตรงไหนอาจจะเติมฝั่งนี้ขึ้นมามากกว่าเพราะว่าแสงอาจจะเข้ามาจากฝั่งนี้มากกว่า ด้านข้างด้านนี้ไม่เหมือนกันนะสังเกตดีๆลงให้ทั่ว <laughs> บอกเลยว่าอาจารย์ไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจอะไรที่มันยากๆทีนี้ step เนี้ย พอเราลงน้ำหนักที่3แต่เราก็อย่าลืมว่าเราต้องมาลงน้ำหนักตรงนี้ด้วยนะ ใต้ปากตรงนี้ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องมีการ blending นิดหนึ่งให้เข้ากันอย่างเงี้ยมาลงตรงนี้นะเห็นป่ะมาลงใต้ปากตรงนี้นะตอนนี้มันได้3น้ำหนักแล้ว step ต่อไปนะก็คือ step ที่ต้องใส่สีขาว แต่จริงๆไม่ต้องสีขาวนะอาจารย์แนะนำว่าถ้าเป็นเฉดสีตรงนี้ให้เราดึงเฉดสีนี้มาแล้วไปปรับเฉดสีนี้ให้มันแบบไม่ต้องขาวมากพอไม่ต้องขาวมากปุ๊บปรับ brush ให้เล็กลงแล้วก็มาใส่ไฮไลท์อย่างเงี้ย ใครที่จะเติมไฮไลท์เติมนี่เห็นไหมแค่นี้เองทุกคน ไม่ยากเลยเห็นไหมเนี่ยเขียนปากเติมอย่างนี้เห็นไหมครับ ทำได้ทุกคน พอเราทำแบบนี้ได้ปุ๊บทีนี้ถ้าเราต้องการมิติเข้าไปอีกเราก็ต้องอะไรก็ต้องมาดูเฉดตรงนี้ แล้วให้ปรับเฉดนี้ดึงให้ดิ่งลงมาอีกนิดนึงแล้วเราก็เพิ่มเข้าไปเพิ่มเฉดที่เข้มขึ้นมานิดนึงให้เขาอย่างนี้ อย่างเช่นเราอาจารย์เพิ่มตรงนี้ให้เข้มขึ้นมาอย่างเงี้ย เห็นไหมครับก็แค่ขีดไปตามลายเหมือนเดิมอย่างเงี้ย ขีดไปตามลายเหมือนเดิมเลยอย่างงี้มันก็จะได้มิติของปากที่มีมิติมากขึ้นอย่างนี้เห็นไหมครับทีนี้ต้องการมุมปากให้เข้มขึ้นเราก็ปรับสีให้มันเข้มขึ้นมาอีกแล้วเราก็เน้นมุมปากอย่างนี้ครับการเน้นมุมปากทำให้ปากมันดูลึกขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเราเขียนเนี่ยเราจะเน้นมุมปากเป็นหลักใช่ไหมตัวนี้ อาจารย์จะทำชาร์ตสีไว้ให้นิดนึงอย่างนี้น้ำหนักที่1น้ำหนักที่2ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งเห็นไหมก็เป็นตัวนี้ เข้มกว่านิดนึงแล้วก็น้ำหนักที่3มันก็จะเป็นน้ำหนักที่เข้มขึ้นมาเมื่อกี้ที่อาจารย์ลงไปอย่างนี้ น้ำหนักที่3แล้วก็น้ำหนักที่4ก็จะเป็นน้ำหนักที่เข้มขึ้นไปอีกนิดนึงอย่างนี้ เห็นไหมครับสี่น้ำหนักนี้เอาอยู่เลยสบายมากการเขียนปากซึ่งน้ำหนักที่1เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันตำแหน่งตรงไหนใช่ไหมน้ำหนักที่2เรารู้อยู่แล้วว่ามันอยู่ตำแหน่งตรงไหนน้ำหนักที่3เรารู้อยู่แล้วมันอาจจะอยู่ตรงกลางด้วยซ้ำไปตรงกลางตรงนี้ส่วนน้ำหนักที่4เนี่ยปุ๊บมันอยู่ที่มุมปากแล้วเพราะฉะนั้นเราแยกให้ออก เรียบร้อยปาก